สวัสดีค่ะ จากผักกาดหอมหอมสวีเดนนะคะ ค่ะวันนี้ผักกาดหอมจะพามาชมสวนค่ะ มาดูกันนะคะว่า ในรั้วในสวนของเรามีพืชผักผลไม้ดอกมงดอกไม้ชนิดอะไรบ้าง แล้วก็มีวัชพืช ที่กินได้มีอะไรบ้างนะคะ ค่ะอันดับแรกก็คือนี่นะคะ วัชพืชที่กินได้แล้วก็สวยงามก็คือดอกฟันสิงโตหรือว่าภาษาในสวีเดนเขาเรียกว่ามัชโลโซนะคะ ตอนนี้ดอกสีเหลืองเต็มอาราม ในสนามหญ้า ในสวนของเรานะคะ ก่อนที่คุณแรมโบ้จะตัดทิ้งผักกาดหอมก็จะเก็บความสวยงามเอามาฝากทุกท่านก่อนจ้า เหลืองอารามเต็มสนามหญ้านี่ก็คือ ดอกฟันสิงโตนะคะ ที่พอจะได้ข้อมูลมาจากชาวต่างชาติก็คือเขานำใบมันมาทำสลัดนะคะ แล้วก็นำดอกมันมาทำไวน์ค่ะ แต่ก็ค่ะก็มีหลายท่านที่นำมาทำเป็นน้ำผึ้งก็เป็นได้นะคะ แล้วก็บางคนก็เอามาตากแห้งเพื่อทำเป็นชาดื่มค่ะ ลักษณะเหมือนเก๊กฮวยไหม <laughs> แต่ว่าผักกาดหอมก็นำมาแกงเป็นขี้เหล็กค่ะ เอ่อเขาก็บางคนก็จะเรียกว่าแกงขี้เหล็กสวีเดน เวลาเราเก็บใบแล้วก็นำดอกมันมาต้มรวมกัน แล้วปั้นให้แห้ง เก็บเข้าในตู้เย็น ตู้แช่ เก็บเข้าไว้ในช่องฟิตนะคะ เอาไว้กินในฤดูที่มันหายาก แกงออกมานี่มีเขียวของใบเหลืองของดอกปะปนกัน เหมือนขี้เหล็กยังไงอย่างนั้น และที่สำคัญคือมีรสขมจ้า ประโยชน์อะไรบ้างนั้นติดตามชมได้ในในช่องของแม่ขวัญสวีเดนนะคะ เธอมีข้อมูลเยอะมากค่ะ ค่ะนี่ก็คือดอกบลูเบอร์รี่นะคะบลูเบอร์รี่ในปีหกสามของเรานี่นะจ๊ะ ตอนที่ผักกาดหอมเก็บคลิปนี่ก็คือ วันที่ห้าพฤษภาคมจ้า คุณย่าบอกว่าทำไมมันมาเร็วจัง เพราะว่าผักกาดหอมลงคลิปไปเมื่อสองวันก่อนนะคะว่าบลูเบอร์รี่ติดดอกสีชมพูบานสะพรั่ง <laughs> อยากจะรู้ไหมคะว่าอยู่ตรงไหน เดี๋ยวผักกาดหอมจะเลื่อนกล้องขึ้นสูงๆนะจ๊ะ ดูให้ดีนะ ผักกาดหอมไม่ได้ตัดต่อภาพนะคะ นี่จ้า บ้านของเราแต่มันอยู่ฝั่งตรงข้ามก็เป็นในที่ของคุณแลมโบ้เหมือนกันค่ะ พุ่มนี้ก็พุ่มใหญ่ ตอนนี้มัน เอ่อเปลี่ยนสีไปบ้างแล้วนะคะ เมื่อสองวันก่อนนี้มีแดดดีแล้วสีชมพูแบบว่ามันเพิ่งเริ่มบานนะคะ ตอนนี้ผักกาดหอมคิดว่ามันเริ่มจะมีลูกอ่อนแล้วล่ะ เห็นชัดเปล่าคะ เพราะเอ่อเพราะว่าผักกาดหอมถ่ายย้อนแสงจ้ะ มุมนี้นะคะ เนี่ยบ้านค่ะ ปีนี้คงจะต้องเก็บบลูเบอร์รี่ ข้างๆบ้านกันเลย ขนาดริมทางนะคะ ในบ้าน ยังก็ยังมีดกขนาดนี้ ถ้าในป่าที่ผักกาดหอมไป survey ตอนนั้นมันน่าจะดกมากค่ะ ถ้ามีโอกาสและมีเวลาเดี๋ยวผักกาดหอมจะไปเก็บบรรยากาศมาให้ดูนะจ๊ะ นี่ค่ะ <laughs> โอ้ย ตื่นเต้นค่ะ บลูเบอร์รี่ <laughs> ข้างบ้านเลย โอ้ย ดู ดอกค่ะ ดกมากอ่ะ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตื่นเต้นค่ะ ดูสิคะ ขนาดผักกาดหอมเก็บทุกปีนะ ยังรู้สึกตื่นเต้นเลยค่ะ เพราะว่า มันดกมาก <laughs> บลูเบอร์รี่หรือว่า บลูแบร์นะคะ ทางสวีเดนเขาเรียกแบบนี้ บุ้งฝรั่งจ้า อันนี้มันทะลุออกมานอกรั้วนะคะ เดี๋ยวผักกาดหอมจะเก็บให้ดูจ้ะ ให้เห็นกันจ๊ะๆแบบนี้เลย <laughs> นี่เลยค่ะ ลำต้น ก็เห็นน้องๆคนไทยเขาเก็บกันอยู่นะคะ ทำคลิปเก็บผักบุ้งฝรั่ง <laughs> แล้วก็ผักกาดหอมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมามีในบ้านของเราด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าผักกาดหอมยังไม่ได้เก็บ เพราะว่ายังไม่รู้จะทำเมนูอะไรค่ะ ตอนนี้กินผัก กินวัชพืช ไม่หวาดไม่ไหวเลยค่ะ เนี่ยขึ้นมาเต็มเลยค่ะ นี่นอกรั้วนะคะ เราสามารถจะเด็ดมันได้เลย เดี๋ยวเข้าไปดูในรั้วกันค่ะ เพราะวันก่อนคุณเลมโบ้เขา ถางที่ แล้วมันผุดขึ้นมา หลายวันแล้วไม่ได้ไปดูค่ะ มันอาจจะเป็นใบหมดแล้วค่ะ นี่เลยค่ะลำต้น ลำก้น ผักกาดหอมหอมเห็นลำต้นแล้วก็คิดว่ามันใช่เลยค่ะ แล้วก็พอถ่ายลงคลิปไปก็มีหลายๆท่านบอกว่านั่นมันผักบุ้งฝรั่งเด้อเอื้อย <laughs> เฮ้ยหวานคอหอยอีกแล้วจ้ะ ตอนนี้ เดินอยู่ข้างรั้วนะคะ นอกรั้วจ้ะ เข้าประตูเนี่ยไอ้ที่ เจ้าสกูตเตอร์เขา ถูกไม้ตรงนี้ทิ่มแทง จนเป็นแผลค่ะ จนป่านนี้คุณแลมโบ้ยังไม่มีเวลาซ่อมเลย เดี๋ยวตามมาดู ผักบุ้งฝรั่ง <laughs> ในสวนของเราจ้า ศูนย์รวมวัชพืชกินได้ <laughs> เนี่ยจ้า นี่นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวหมุนกล้องให้ดูชัดๆนะ เดี๋ยวขอเอาพิงไม้ก่อน อันนี้ก็คือ ลำต้นของมันนะคะ ผักกาดหอมคิดว่าน่าจะเอาไว้ทำ ปักให้ทุงให้ถั่วได้ค่ะ มุมนี้เลย เนี่ยค่ะ อืม ขึ้นมาแบบหน่อตันๆเลยค่ะ เยอะนะคะ นี่ นี่ก็เป็นใบแล้วค่ะ งามด้วยนี่อ่อนเลย นู่นนะคะ นู่น นี่ด้วยค่ะ นี่ด้วยค่ะ สีเล็บวันนี้มันสองสีนะคะ เดี๋ยวจะงงๆกันว่า เอ๊ะ ผักกาดหอมถ่ายคลิปวันไหนเนี่ย เล็บคนละสี ค่ะ ทีนี้ก็เป็นเรื่องของผักกูดนะคะ เห็นไหมคะ ผักกูด สี่อย่างแล้วนะคะ ก็มีดอก ฟันสิงโต แล้วก็บลูเบอร์รี่ ผักบุ้งฝรั่ง ผักกูดจ้า นี่ก็มาผักชีล้อมนะคะ หรือว่าผักคริสโคลค่ะ มันขึ้นงามตรงนี้เพราะว่าเคยเป็น คอกสัตว์เลี้ยงมาก่อนนะคะ สมัยคุณปู่ คุณย่าของคุณแลมโบ้เขาเลี้ยงแกะเลี้ยงแพะมาก่อนค่ะ ผักกาดหอมก็จึงได้มูลสัตว์จากตรงนี้มาใส่แปลงผักด้วยนะคะ นี่ค่ะ ดกเยอะสวย <laughs> ยอดอวบค่ะ แล้วก็ จากผักชีล้อมหรือผักชีล้อมหรือว่าคริสโคแล้ว ยังมี เนสโลหรือว่า ตำแยฝรั่ง <laughs> นี่ค่ะแนวนี้เลยใช่ทั้งนั้นค่ะ อยู่ระหว่างเขต รั้วนะจ๊ะ เนสโล ตำแยฝรั่งอยู่ด้านนอกรั้วจ้า ใบงดงาม แต่ว่า ผักชีล้อมอยู่ด้านในรั้ว ดูสิ เหมือนเขาแบ่ง ทำแปลง แยกกันไว้อย่างอัตโนมัติ <laughs> เนี่ยค่ะ ในแนวนี้นะคะ ใน สวนของเราจ้ะ บนจอมปลวกนี้ก็คือเนสโลหรือว่าตำแยฝรั่งทั้งนั้นเลยนะคะ ยอดสวยงามมาก แต่ว่าผักกาดหอมไม่จับมันนะ มันคัน <laughs> แต่เวลาทำกินแล้วอร่อยค่ะ มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะคะ บนจอมปลวกค่ะ ในที่ของเราแต่ฝั่งตรงข้ามนะคะ ระบาระเบอร์หรือว่าบอนส้มบอนเปรี้ยว ก็ต้นอวบอัน <laughs> ขาใหญ่ สวยงามมากค่ะ ได้แล้ว เดี๋ยวให้คุณแลมโบ้ทำ ระบาเบอร์พาย เดี๋ยวผักกาดหอมจะเอาไปใส่แกงเห็ด จ้ะ หรือต้มส้มปลาก็ได้ แทนมะนาวได้อย่างดีเลยจ้ะ เรามาดูมาดูวินแบร์กันจ้ะ พวกเบอร์เบอรี่ พวกพวกเบอร์รี่ทั้งหลาย เห็นไหมคะ มันงามมาก ไอ้นี่จะจำเจ้าเจ้าที่โดนแท็กแท็กเตอร์เหยียบได้ไหม เห็นไหมผักกาดหอมเอามา เข้าเฝือกมันไว้ มันมีหน่อออกมาแล้วนะ ปีหน้าเดี๋ยวขึ้นมาได้เพิ่มอีกอะค่ะ โอ้โห ดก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  อันนี้คือ วินแบร์ เป็นสีดำนะคะ เดี๋ยวไปดูสีแดงค่ะ แต่เขาบอกว่า สีดำมันจะรสชาติจะโอเคกว่า มีรสหวานนำ แต่ผลไม้ถ้าอมเปรี้ยวอมหวานก็จะอร่อยจ้ะ ไปดูวินแบร์ สีแดงกันจ้า ป๊าด ดกไหม นี่ค่ะ เดี๋ยวถ้ามันเป็นลูกนะ เป็นพวงแบบ โอ้ย โอ้ย อยากให้ทุกท่านมาสัมผัส กับผักกาดหอมจริงๆเลยนี่นะคะเห็นไหม ผักกาดหอมก็ดีใจนะคะ รดน้ำพรวนดิน ใส่ปุ๋ย ดูแลมันมาต้าพร้อมกับทุกๆท่าน ที่ เป็นกำลังใจให้กับผักกาดหอมนะคะ แล้วก็ดูความเจริญเติบโตของมันไปพร้อมๆกัน ว้าวดกอ่ะ เนี่ยค่ะ ว้าว ดกมากเลย เวลามันสุกนะมันจะสีแดงเป็นพวงค่ะ นี่ใบเลินแบค่ะ เลินเบบ้านคุณแลมโบ้นี่ ดูไม่ค่อยฝาดค่อยเปรี้ยวนะผักกาดหอมก็ทานได้เหมือนกับผลไม้ทั่วไปอะค่ะ แต่ถ้าเป็นเลินแบที่มันขึ้นตามริมทางอะไรเยอะๆอย่างนั้นมันเหมือนมัน ขมแล้วก็มันฝาดแต่เขาบอกว่ามันมีประโยชน์ต่อร่างกายสูงอะค่ะ ฮ่า ติดดอกแล้วอะค่ะ เอ้าเผื่อแป๊บเดียวติดดอกแล้ว นี่แหละดอกนี่แหละมันจะเป็นพวงให้เราได้ชมจ้ะ สีแดงสุกเป็นพวงเลยค่ะ เฮ้ย แพลอนค่ะ ดกเต็มต้นเลยจ้า ลูกแพรนะคะตอนแรกผักกาดหอมคิดว่าเป็นแอปเปิล ก็เลยไปเปิดคลิปดูเพราะว่าผักกาดหอมได้มาเก็บ ปีที่แล้วนะคะ ตอนที่มาบ้านคุณเลมโบ้ครั้งแรกๆอะค่ะ ก็เลยว่าอ๋อมันไม่ใช่ลูกต้นแอปเปิลน่ะมันเป็นต้นลูกแพรค่ะ แม้แต่คุณเลมโบ้เองก็จำไม่ได้ <laughs> มันมีแอปเปิลกับลูกแพรประมาณห้าหกต้นค่ะก็สับสนค่ะ ดกมากเลยค่ะเริ่มบานแล้วจ้า อุ้ยชื่นใจค่ะ ต้นเล็กๆก็ติดดอกแล้ว นี่ก็มาดอกแอปเปิลจ้า นี่นะคะดอกแอปเปิล สีสวยมากเลย มาดกมากเลยค่ะ โอ้ กิ่งโน้มแน่ๆเลยค่ะ ผักกาดหอมก็จำไม่ได้แล้วนะคะว่ามันมีอะไรบ้าง ค่ะก็ลองนับกันดูนะคะว่ามันมี พืชผักและผลไม้ดอกมงดอกไม้อะไรบ้างจ้ะในสวนของเรานะคะ เดี๋ยวรอเก็บผลผลิตไปพร้อมๆกันจ้า เพราะว่าพวกแอปเปิลพวกแพลอนนี่มันไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้วค่ะ มันติดดอกมันก็ติดผลถ้าอย่างพวกบลูเบอร์รี่อะไรพวกนี้ก็ต้องดูจังหวะของหิมงหิมะด้วยค่ะถ้ามาตกเอาตอน มีลูกลูกเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้ผลไม้มันเสียหายได้ อันนี้เป็นดอกลูกพรุนนะคะ ลูกพรุนเพิ่งจะ ปริใบออกมาเล็กๆเองค่ะคุณแลมโบ้บอกว่าเชอรี่อยู่ด้านนี้สามต้นผักกาดหอมยังไม่รู้ต้นไหนเลยค่ะ มันมีเยอะอ่ะ ได้ยินเสียงน้ำไหมคะ ริมสระน้ำค่ะนี่ผักกูดขึ้นมาเพียบเลยค่ะ จะได้เก็บรุ่นสองเลยตุมตุมโอ้โห นี่ค่ะผักกูด นู่น นี่ ใช่ทั้งนั้นเลยเนี่ยค่ะ โอ้ย โอ้ยตายละดูสิ นี่ น้ำค่ะ ดอกไม้ริมสระปลาจ้ะ สีม่วงสวยเลย สีม่วงอมชมพู ดอกนี้ก็เริ่มขึ้นมาแล้วค่ะอัศเรีย นี่ เริ่มมาแล้วนะคะดอกไม้ริมสระปลา สีขาวนี่ก็สวยค่ะ ถือโอกาสถ่าย เพื่อนบ้านสองหลังตรงนี้นะคะที่มีคุณพี่ท่านหนึ่งถามว่าผักกาดหอมอยู่โดดๆเหรอไม่เห็นมีบ้านผู้คนเลยเหมือนกับ ไม่มีหมู่บ้านมีทั้งหมดหกหลังนะคะ ภูเขาลูกนี้ค่ะแต่บังเอิญว่า เราก็อยู่โดดๆหน่อยเพราะว่าไอ้บริเวณเขตแดนของเรามันกว้างค่ะ ดอกเล็กๆริมรั้วเนี่ย เวลากิ่งมันโน้มในช่วงฤดูหิมะตกนะคะ มันสวยงามมากค่ะลองย้อนคลิปไปดูนะคะ หอมหวานไปแล้วค่ะ อุ้ยขึ้นมาเพียบเลยค่ะ โอ้ยพระเจ้า ปลาคาร์ฟมินินะคะ <laughs> ค่ะผักกาดหอมก็ขอแบ่งปันความสดชื่นมาถึงทุกท่านเลยนะคะ เฮ้ย น่ารักมากเลย ไม่ทราบว่ากล้องชัดหรือเปล่า เมื่อวานผักกาดหอมเติมน้ำในสระล้นเปี่ยมเลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ผักกาดหอมก็ขอเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ ปลอดโรคปลอดภัยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะผักกาดหอมจะได้ มีกำลังใจเก็บคลิป มาฝากทุกท่านค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ